ลูกชายนอกสมรสของฮิวโกเลอร์ บาสเกอร์วิล วิกิวาน บาสเกอร์วิล ช่วงอายุ 8 ขวบ เขาเก่งเข้าขั้นอัจฉริยะ แต่ครอบครัวกลับมองเป็นเพียงคนธรรมดา ช่วงอายุ 20 ปี เขารับภารกิจลอบสังหารและจารกรรม เมื่ออายุ 29 ปี เขาเริ่มอิ่มตัวกับการเป็นนักดาบเมื่อเทียบกับคนรุ่นราวคราวเดียวกัน เมื่ออายุ 30 ปี ประตูสู่แดนปีศาจได้ถูกเปิดออก นับเป็นการเริ่มต้น การลุกรานของปีศาจ เมื่ออายุ 35 ปี เขาฝ่าฟันผ่านยุคแห่งการทำลายล้าง เข่นฆ่าสัตว์ประหลาดรอบด้าน เมื่ออายุ 39 ปี สงครามอันยาวนานถึงคราวสิ้นสุดลงพร้อมชัยชนะของมนุษย์ เมื่ออายุ 40 ปี เขาได้รับรางวัลตอบแทนความภักดี รางวัลคือ ใส่ความกล่าวหาและคมมีดกิโยติน ที่นี่สถานเลี้ยงเด็กเหรอ หมายความว่าข้าซึมซับพลังแม่น้ำสติ๊กสำเร็จ ข้าในตอนนี้เริ่มต้นได้ดีกว่าชาติก่อน ทำไมคุณผู้หญิงคนนั้นอยากให้วางสิ่งนี้ไว้บนเตียงนายน้อยวิกกี้จังนะ คุณผู้หญิง ไม่มีใครอยากให้ของขวัญเวรอะไรนั่นกับข้าหรอก นั่นมันงูแมมบ้า หล่อนส่งงูพิษหายากนี้มันลอบฆ่าข้างั้นเหรอ ตระกูลสบาร์กวิลจะมีสักกี่คนเชียวที่ถูกเรียกว่าคุณผู้หญิง
งูเนี่ยฆ่าเด็กตายทั้งสถานรับเลี้ยงได้เลยนะเนี่ย
เป็นอย่างที่คิดจริงด้วยพวกสบาร์กวิลข้าจะโค่นล้มตระกูลเวนนี่ให้หมดด้วยสองมือของข้า วันต่อมา พวกสบาร์กวิลตกตะลึงกันไปหมด เมื่อได้เห็นเด็กน้อยนอนหลับสบายใจท่ามกลางซากงูพิษ พี่เลี้ยงทุกคนที่อยู่เวรคืนนั้นโดนทรมานก่อนจะถูกประหารทั้งหมด แต่ยังคงหาเหตุผลการปรากฏตัวของงูเหล่านั้นไม่ได้ มีเพียงฮาวตัวน้อยที่รู้ความจริง 8 ปีต่อมา นายท่านครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องระดับของนักดาบ ถ้าท่านไม่สามารถชโลมดาบด้วยมานา ท่านจะถูกเรียกว่านักดาบระดับต้น ระดับที่ท่านสามารถเคลือบคมดาบด้วยมานาได้เล็กน้อย จะเรียกว่านักดาบผู้เชี่ยวชาญ หากท่านสามารถเคลือบดาบด้วยมานามากพอจนมีแสงออร่า จะเรียกว่าผู้สำเร็จวิชาดาบ สุดท้ายระดับที่ออร่ามีความแข็งและสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างอิสระ จะเรียกว่าปรมาจารย์ดาบ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งตระกูลบาสเกอร์วิลท่านฮิวโก้อยู่ระดับนี้นี่นา โอ้ ตอนนี้ฮิวโก้อยู่ระดับปรมาจารย์ดาบ ข้าต้องรวบรวมพลังก่อนหน้านี้กลับคืนมาก่อนพิธีบรรลุนิติภาวะ นายน้อยวิกิเมยอีกแล้ว เขาได้รับพลังกายที่แข็งแกร่งจากแม่น้ำสติ๊กกว่า7 นาที เราสอนแค่1แต่เขาได้รับถึง100เขามีความสามารถมากกว่าเด็กคนอื่นๆ หัวหน้าต้องดีใจแน่ถ้าได้เห็นพัฒนาการของเขา ต้องใช้กี่ปีนะถึงจะฆ่าฮิวโก้ได้ วิกิวันบาสเกวิลอายุ8 ปี เฮ้ยไอ้ขยาวาน ฉันได้ยินข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับแกว่ะใช่แล้ว เหมือนว่าแกจะดำแม่น้ำสติ๊ก7 นาทีเลยสินะแถมยังฆ่างูพิษตายไปอีก2 ตัว ตอนยังเป็นเด็กทารกอีก ข้ารู้จักคนพวกนี้ดี พวกนี้เป็นหนึ่งในคนที่ลอบแทงข้า ตอนกำลังหนีจากการถูกใส่ความ พวกมันเรียกว่าตรีศูลของฮิวโก้เลอบาสเกวิล อย่ามาโกหก ไฮโบโลเลอบาสเกวิลอายุ9 ปี มิดเดิลโบโลเลอบาสเกวิลอายุ9 ปี โลโบโลเลอบาสเกวิลอายุ9 ปี ฉันไม่ชอบแกว่ะฉันก็เหมือนกัน ฉันก็เหมือนกัน อีก10 ปีพวกนี้จะเป็นเสี้ยนหนามชิ้นใหญ่แน่ จัดการซะตอนนี้เลยน่าจะดีกว่า ฉันได้ยินมาว่าแกอยู่ในแม่น้ำสติ๊กนานนี่ นี้ตัวแกก็น่าจะเหมือนกับเหล็กสินะไปว่าโดนมีดไปก็ไม่น่าจะเป็นอะไร เพราะงั้นแกคงไม่ตายสินะถ้าฉันแทงแกถูกไหม โลโบโล รับทราบไฮโบโล7 นาทีในแม่น้ำสติ๊กงั้นเหรอ ฉันยอมให้กัดเลยเพราะแกทนได้ไม่ถึง3 นาทีหรอก ที่เขาบอกว่าเด็กเปรตถ้าจะจริงแฮะ เล่นด้วยหน่อยละกัน ไม่มีทางที่เรื่องขี้โม้แบบนี้จะจริงหรอก1 นาทีต่อมา เจ๋งนี่ ก็ดี 3 นาทีต่อมา 10 นาทีต่อมา จริงเหรอวะ นี่มันไม่ตลกแล้วปล่อยมันไปปล่อยไปปล่อยไป เอ๋ ทำอะไรวะ อะไร แกไม่ได้บอกเหรอว่ายอมให้กัดเลย
ฮะฉันไม่กลัวหรอก ไม่กลัว แต่ฉันกลัวเว้ย นิ้ว ฉันโดนกัดขาดเลยนะ
ใจเย็นก่อนโบโล ไว้ให้นักบวชติดกับให้ ไปกัน ใครอนุญาตให้ไป ไอ้เวรเอ้ย แกลืมไปหรือไง ว่าพวกฉันแก่กว่าแกปีหนึ่งนะเว้ย เหมือนว่าพวกแกต่างหากที่ลืมไป ว่าเราคือบาสเกอร์วิล พลังและความสามารถอยู่เหนืออายุ
โอ้ย
<laughs> มาเล่นกันให้จบดีกว่า